แมวโคราชหรือแมวสีสวาดเป็นหนึ่งในแมวมงคลโบราณของไทย ที่ปรากฏในตำราพินัยแมวมาตั้งแต่สมัยอยุธยา มีถิ่นกำเนิดจากจังหวัดนครราชสีมา ลักษณะเด่นคือ ขนสั้นแน่นสีเทาอมฟ้า สม่ำเสมอทั่วทั้งตัว มันวาวราวกับโลหะเงิน และเมื่อมองใบหน้าจากด้านหน้าจะเห็นโครงหน้าที่โค้งมน และคางเรียวเล็ก คล้ายรูปหัวใจ จึงได้รับฉายาว่าหัวใจสีฟ้า ไม่เพียงเพราะรูปลักษณ์งดงามเท่านั้น แต่ยังมีความหมายมงคล เชื่อว่าผู้เลี้ยงจะได้รับโชคลาภ ความสุข ความรัก และความเจริญรุ่งเรือง ในอดีต คู่บ่าวสาวมักได้รับแมวโคราชเป็นของขวัญในวันแต่งงาน เพื่อเสริมสิริมงคลให้ครอบครัว แมวโคราชยังมีนิสัยฉลาด ขี้เล่น และรักเจ้าของอย่างลึกซึ้ง ทำให้มันไม่เพียงเป็นสัตว์เลี้ยงคู่ใจ แต่ยังเป็นสัญลักษณ์แห่งโชคดี และความรักที่มั่นคง ของคนไทยมายาวนาน ช่วงศตวรรษที่ สิบเก้า ได้มีผู้นำแมวสีสวาดเข้าร่วมในงาน British Cat Show โดยเรียกมันว่า แมวสยามสีน้ำเงิน หรือ Blue Siam Cat ส่วนในประเทศอเมริกา พบแมวพันธุ์นี้ครั้งแรกในช่วงทศวรรษ หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ และเข้ามาในเกรทบริเตนในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสอง แมวสายพันธุ์นี้เป็นแมวไม่กี่สายพันธุ์ที่มีเพียงสีเดียว ซึ่งก็คือสีเทาเข้มแบบสีสวาด